ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจถ้าฉันพูดออกไป
พี่ เลือดกำเดาไหล
ไม่ไม่เป็นไรพอดี อยู่ห้องร้อนๆมั้งแล้วแล้วมาเจอแอร์เย็นๆน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปนอนโซฟาแล้วกันนะ
อ้าว ทำไมล่ะพี่ มานอนบนเตียงด้วยกันสิ
มันมันน่าเกลียด
พี่สาวน้องสาวนอนด้วยกัน น่าเกลียดยังไง เอาน่า อย่าคิดมาก จริงใจอ่ะ นอนกับเพื่อนสาวออกจะบ่อย
มันจะดีหรอ
ดีสิพี่ จริงใจสัญญาด้วยเกียรติของชะนีเลยนะ ว่าจะไม่ไปล่วงล้ำอาณาเขตของพี่แน่นอน
งั้นงั้นเดี๋ยวพี่ไปไปล้างห้องน้ำมัน พี่หมายพี่หมายถึงล้างกำเดานะไม่ได้ล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำล้างไปแล้วอะ
ฝันดีนะคะพี่สัตยา
ฝันดีจ้ะ
ไม่ห่มผ้าเหรอ
ฝันดีจ้ะ No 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 สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด เฮ้ย จริงใจเป็นไร เฮ้ย จริงใจใจเย็นๆนะ คือ พี่เลี้ยงงูไว้อะมันมันชอบมาตอนเช้าๆไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว เฮ้ย เอาไงดีวะ แท็บ ใช่ แท็บ ใช่ แท็บ วี ที แท็บ เชี่ย ต้องโกนขนด้วยเหรอวะเนี่ย ไม่เอาอะสกอตเทป เทป อ่า อือหือ
ทำไมอาบน้ำนานจัง
แหม เป็นเกย์ก็แบบนี้แหละ ไหนบอกมีเพื่อนเกย์เยอะไง
เออเนาะ มาพี่ นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย เร็ว ฝันดีนะ
จ้าฝันดีจ้า สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองสิบสองสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดสองสองสองสี่ เฮ้ย จริงใจ ยังไม่หลับเหรอ
นอนไม่หลับอ่ะ แปลกที่มั้ง
อ๋อ
พี่นี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เขินด้วยเหรอ
แหมชมขนาดนี้เป็นใครก็เขินป่ะ
เฮ้ย ผู้หญิงชมนี่ มีผลต่อความรู้สึกพี่ด้วยเหรอ จริงใจเห็นเพื่อนจริงใจนะ เวลาชมมันอะโคตรเฉยเลย ไร้ความรู้สึกต่อชะนีโดยสิ้นเชิง อืม นอนเถอะ
จริงใจ
อืม
จริงๆแล้ว พี่ไม่ได้เป็นเกย์อะ พี่ชอบจริงใจนะ
หนูก็ชอบพี่ <laughs> โอ้ยพี่สัตยา มาเล่นมุกอะไรตอนนี้ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันพอดี แต่เมื่อกี้ที่พี่แอปแมนเนี่ย ก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่จริงใจไม่หลงกลหรอก นอนได้แล้ว พี่สัตยาตื่นได้แล้ว
โอ้โห
ไปอาบน้ำเร็ว เดี๋ยวไปสาย
โอ้ย โอ้
พี่เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
อ๋อพอดีพี่พี่ชอบเหน็บกินตอนเช้าอะจริงใจ
เอาเหรอ ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ปะ
โอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้องนวดหรอกพอดีแบบ พี่พี่ขาดวิตามิน บี สิบสองอะจริงใจคือเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายพี่เป็นอย่างนี้ทุกเช้าเลย เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาย
อ๋อโอเคพี่ไหวนะ
ไหว โอ้ โอ้
อย่านานนะพี่เดี๋ยวจะสาย
โอเครีบอยู่รีบอยู่ โอ้โห โอ้
เดี๋ยวจริงใจไปอุ่นไส้กรอกให้นะ
ฮะ ไม่เอาไม่เอาไส้กรอก
เอาไข่ไหมพี่
ไข่ก็ไม่เอา เอาเอาแค่มาม่า รู้แล้วทำไมเขาให้โกนขนก่อนแป๊บ
เห็นไหมเนี่ยวันนี้มาถึงงานกันเร็วน้องสัตยาเนี่ยเขาก็มีเวลาซ้อมหลายครั้งงานก็เลยออกมาดีนี่ลูกค้าชมกันใหญ่เลยนะ ดาราเนี่ยนะจ๊ะจะมีงานหรือว่าไม่มีงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวดาราอย่างเดียวนะแต่ เอ อาร์ ผู้จัดการดาราเนี่ยก็มีส่วนเป็นแรงผลักดันเลยอืม เอาเป็นว่าถ้าน้องเนี่ยรักษามาตรฐานกันได้แบบนี้เนี่ยนะพี่รับรองเลยวิ่งงานกันขาขวิดเลยค่ะเชื่อพี่
ขอบคุณมากๆนะคะพี่ก้อย
จ้า
งั้นวันนี้จริงใจกับพี่สัตยาขอตัวลากลับก่อนนะคะ
ได้จ้ะไว้เจอกันงานหน้าเนอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ายืนทำอะไรกันล่ะคะตบมือสิคะตบมือ ค่ะไปไปแยกย้ายแยกย้ายนี่นะเดี๋ยวก็เก็บงงเก็บงานอะไรให้เสร็จนะเก็บอุปกรณ์ให้ครบนะแล้วก็กลับบริษัทกันนะ
แหม organizer ตัวแม่ชมเขาหน่อยอ่ะ ยิ้มหน้าบานใช่นะ
เอาก็คนมันดีใจนี่
งั้น ไปฉลองกันหน่อยปะ
ไป ไปไปไหน
นี่ไปคานนี้ก่อนเลยไป แล้วมันจะรอเราอยู่หรอ
ถ้ามันเป็นของเราอ่ะ มันก็คงรอเราอยู่ตรงนี้แหละ
ได้แค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่